มหาวิทยาลัยมหิดลประกาศผลรางวัลมหาวิทยาลัยมหิดล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตรศรีธรา อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล เป็นประธานแถลงข่าวประกาศผลรางวัล มหาวิทยาลัยมหิดลประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมอาคารสตางค์มงคลสุข คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลพญาไท ซึ่งมหาวิทยาลัยมหิดลคัดเลือกจากผลงานของคณาจารย์ นักวิชาการที่เป็นประโยชน์ต่อวงการวิชาการ และประชาชน โดยผู้ได้รับคัดเลือกจะเข้ารับพระราชทานรางวัล มหาวิทยาลัยมหิดล ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ รัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยมหิดล วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มหิดลสิทธาคาร มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาค่ะ
ครับ รางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยก็เป็นรางวัลที่มหาวิทยาลัยเนี่ยจัดตั้งขึ้นเพื่อให้รางวัลกับบุคลากรของมหาวิทยาลัยที่ทำประโยชน์ในด้านต่างๆซึ่งมีอยู่สี่ด้านด้วยกันนะครับมีทางด้านสาขาการวิจัยสาขาการแต่งตำราแล้วก็สาขาความเป็นครูกับสาขาการบริการสังคม ในชุดแรกเนี่ยจะเป็น สองด้านคือสาขาการวิจัยกับสาขาการแต่งตำรา มหาวิทยาลัยเนี่ยมีความมุ่งหวังที่จะทำให้เกิดสุขภาวะที่ดีของประชาชนคนไทยและในประชาคมโลกเพราะฉะนั้นวิธีที่จะทำให้เกิดผลกระทบที่มีต่อสังคมโลกจริงเนี่ยเราจะต้องให้ความสำคัญกับงานวิจัยที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำให้เกิดสุขภาวะที่ดีของประชาชนทั้งคนไทยและในสังคมโลก ขณะเดียวกันการแต่งตำราก็ต้องเป็นตำราที่ไปทำให้เกิดประโยชน์ทำให้เกิดการเรียนรู้แล้วก็ทำให้การสร้างบุคลากรในส่วนต่างๆของมหาวิทยาลัยที่ให้การศึกษาที่สำคัญเนี่ยจะเกิดประโยชน์อย่างยิ่งขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่สองด้านด้วยกันใน ชุดแรกเนี่ยนะครับเป็นสาขาการวิจัยกับสาขาการแต่งตำราครับ
อยากให้อาจารย์ที่ได้รับรางวัลในสาขาวิจัยแต่ละท่าน พูดถึงความ รู้สึกสักนิดนึงค่ะว่าเราได้รับรางวัลรู้สึกยังไงบ้างคะ เริ่มจากนิมก่อนได้เลยค่ะ
ก็ก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะ ที่มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเห็นความสำคัญของบุคลากรนะคะภายใต้มหาวิทยาลัยมหิดลแล้วก็ ตอนที่ตัวเอง ยังเพิ่มเพิ่งเริ่มงานใหม่ๆเป็นนักเรียนนักศึกษาที่นี่เนื่องจากว่าตัวเองก็จบมหิดลเหมือนกันเนี่ยก็เห็นอาจารย์ บุคลากรต่างๆของมหิดลได้รางวัลเนี่ยก็ แต่ละคนก็จะเป็นแบบ เทพกันทั้งนั้นนะคะคนที่ได้ทั้งหลายก็เป็น ตัวจริงเสียงจริงทั้งนั้นนะคะมามาอยู่วันหนึ่งตัวเองได้จริงๆเกิดได้รางวัลขึ้นมาก็รู้สึกว่าเออ ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับตัวเองนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ก็ขอบคุณนะคะที่ มหิดล สนับสนุนนักวิจัยนะคะ โดยเฉพาะ งานวิจัยในระดับพื้นฐานนะคะซึ่งที่ผ่านๆมาเนี่ยคนก็จะมักสงสัยเสมอว่างานวิจัยพื้นฐานเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรเอาไปใช้ได้จริงไหมนะคะ ในแง่ของตัวเองซึ่งทำเกี่ยวกับเรื่อง การไวรัสวิทยาการ ไวรัสอุบัติใหม่ทั้งหลายหรือโรคระบาดเนี่ย องค์ความรู้ทั้งหมดที่สะสมมานะคะถึงแม้ว่าตอนที่มันระบาดเนี่ยมันไม่ใช่ไวรัสตัวที่ เราเคย ทำงานวิจัยด้วยแต่องค์ความรู้ต่างๆที่เราสะสมมาความรู้พื้นฐานต่างๆเนี่ยมันทำให้เราสามารถเอามาปรับใช้และก็ response หรือหรือหรือตอบสนองนะคะแล้วก็ช่วยประเทศนะคะได้ในเวลาอันสั้นเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คิดว่า งานวิจัยพื้นฐานยังมีความสำคัญอย่างมากนะคะแล้วก็มันจะทำให้เราสามารถต่อยอดต่างๆได้อย่างรวดเร็ว
ค่ะก็ รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับการได้รับรางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลสาขาการวิจัยแล้วก็ รู้สึก ตื่นเต้นดีใจแล้วก็ เป็น เป็นอาจารย์ท่านแรกที่จากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลที่ได้รับรางวัลนี้นะคะรู้สึกภูมิใจที่ได้นำชื่อเสียงมาให้กับคณะเภสัชศาสตร์นะคะ แล้วก็ต้องขอบพระคุณมหาวิทยาลัยมหิดลที่ได้เล็งเห็น ความสำคัญของงานวิจัยทางด้านนี้นะคะแล้วก็ รู้สึก ดีใจที่ งานวิจัยได้ได้ทำประโยชน์ให้กับ ชุมชนสังคมทั้งในประเทศไทยแล้วก็ประเทศรายได้ต่ำและปานกลางนะคะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณคณาจารย์ คณะเภสัชศาสตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะหลักสูตรเภสัชศาสตร์สังคมเศรษฐศาสตร์และการบริหารนะคะรวมถึงหลักสูตรการประเมินเทคโนโลยีด้านสุขภาพที่เป็นหลักสูตรของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะที่มีความร่วมมือระหว่าง หลายๆคณะนะคะได้แก่คณะแพทยศาสตร์รามาโรงพยาบาลรามาธิบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล คณะสาธารณสุขนะคะคณะ สังคม และสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์นะคะสถาบันวิจัยและประชากรและคณะเภสัชศาสตร์นะคะซึ่งได้ช่วยกันผลิตผลงานดีๆแล้วก็ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม และมวลมนุษยชาตินะคะดังปณิปรัชญาของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะว่าความสำเร็จที่แท้จริงก็คือจะต้องเป็นความสำเร็จที่ ทำให้เกิดประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาตินะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะก็รู้สึก เอ่อยินดีดีใจมากๆนะคะแล้วก็ภาคภูมิใจรู้สึก ขอบคุณเอ่อสิ่งดีๆที่ได้รับนะคะจากทั้งบุคคลรอบข้างและที่สำคัญก็คือมหาวิทยาลัยที่ได้ให้โอกาสและให้การสนับสนุนอย่างดียิ่ง จริงๆแล้วก็รู้สึกขอบคุณนักเรียนด้วยนะคะที่ถามคำถามทำให้เราจะต้องคิดอยู่เสมอและตอบปัญหาเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยไปค้นคว้าแล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆมายินดีใจมากที่ได้มีผลงานอันนี้นะคะที่ได้สะสมประสบการณ์มาตลอดชีวิตการทำงานมอบไว้ให้กับชนรุ่นหลังขอบคุณค่ะ
ครับ ก็ ต้อง ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับทางมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับที่พิจารณาตำแหน่ง รางวัลมหามหาวิทยาลัยมหิดลสาขาการแต่งตำรานะครับซึ่งผมว่าการแต่งตำราในปัจจุบันเนี่ยก็ มีแนวโน้มจะลดน้อยลงนะเพราะว่า สื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะให้ความรู้ต่างๆได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็อาจจะไม่ค่อยเห็นคุณค่าของการแต่งตำราสักเท่าไหร่นะ แต่ในฐานะครูแพทย์อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นะครับว่าการที่เราสั่งสมประสบการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยหรือการปฏิบัติงานต่างๆเราได้ประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้มาเนี่ย มันควรที่จะต้องเอามา รวบรวมเขียนเพื่อที่จะสรุปแล้วก็ส่งต่อให้แพทย์รุ่นต่อๆไปหรือลูกศิษย์รุ่นต่อๆไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การแต่งตำราก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับซึ่งผมเชื่อว่า อนาคตเนี่ยก็ควรจะต้องมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ นอกเหนือไปจากงานวิจัยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์คณะใดก็แล้วแต่นะครับในมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ของผมเนี่ยเป็นแบบ อีบุ๊กนะฮะซึ่งก็มีทั้งเล่มเป็นแบบปกแข็งและ อีบุ๊กนะครับเป็นภาษาอังกฤษเพื่อที่จะ สามารถที่จะกระจายความรู้ไปยังผู้สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือต่างประเทศ ผมว่าเดี๋ยวนี้โลกแคบลงไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราสามารถจะเขียนแล้วให้คนทั่วโลกได้อ่านได้เข้าถึงในผลงานของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ น่าจะได้มีผลกระทบมากับทางมหาวิทยาลัยมหิดลมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ เชิญชวนนะครับโน้มน้าวให้คณาจารย์ทุกท่านทุกท่านนะครับได้มี มีกำลังใจในการที่จะมุ่งมั่นในการผลิตผลงานวิชาการดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานวิจัย ที่ออกไปสู่ ระดับนานาชาติหรือว่าแม้กระทั่งการเขียนตำราซึ่งภาษาเดี๋ยวนี้ไม่มีไม่มีขอบเขตในการปิดกั้นแล้วนะครับสามารถจะสื่อสารความคิดของเราไปยังทั่วโลกได้นะครับผ่านการทำผลงานวิจัยนะครับก็ขอบคุณครับ
อีกสองสาขาสำคัญนะครับก็จะเป็นเรื่องสาขาการให้บริการ กับ สาขาความเป็นครูซึ่งมีความสำคัญมากในเชิงการสาขาการให้บริการเนี่ยเนื่องจากมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยมีการให้บริการอยู่มากมายนะฮะทางบริการทางวิชาการบริการการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลต่างๆผู้ที่รับรางวัลด้านนี้ก็เป็นผู้ที่มีผลงานเชิงประจักษ์ชัดเจนว่าได้ทำให้เกิดการบริการที่เป็นประโยชน์กับประชาชนจำนวนมากมายนะครับส่วนสาขาความเป็นครูเนี่ยเนื่องจากมหาลัยมหิดลเนี่ย มีนักศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัย ประมาณ สามหมื่นสี่พัน คน เราผลิตบุคลากรในสาขาวิชาต่างๆออกไปรับใช้คนทั่วประเทศเพราะฉะนั้น ใน รางวัลของสาขาความเป็นครูเนี่ยคือผู้ที่มีผลงานเชิงประจักษ์ให้เห็นชัดเจนว่าได้มีความทุ่มเทอบรมสั่งสอนลูกศิษย์แล้วก็เป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีทางด้านคุณธรรมจริยธรรมให้กับ นักศึกษาในด้านต่างๆก็ขอเรียนเชิญได้พบกับผู้รับรางวัลทั้งห้าท่านนะครับเชิญ
จะพูดก่อน
ค่ะ อาจารย์ชื่อ ชุติมาคูหาการนะคะอาจารย์อยู่ที่ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะก็ขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยที่มอบรางวัลนี้ให้นะคะ สาขาความเป็นครูนะคะ รู้สึกภูมิใจแล้วก็แล้วก็คิดว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะทั้งกับตัวเองแล้วก็แล้วก็ ครอบครัวนะคะแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้อาจารย์เนี่ย ทำการเรียนการสอนแล้วก็งานวิจัยต่อไปค่ะเพราะว่าคิดว่า งานวิจัยที่ทางมหาวิทยาลัยเน้นเนี่ยจะจะขับเคลื่อนไม่ได้เลยถ้ามีความรู้พื้นฐานที่ที่ที่สมบูรณ์แล้วก็แล้วก็แน่นนะคะก็ขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ
ท่านหนึ่งสลับก็ได้ค่ะสลับใกล้ไมค์นิดนึง
ก็ ผมอาจารย์ดรนายแพทย์พรนพ นยเนตรนะครับจากภาควิชาวิทยาการคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ส่วนตัวก็รู้สึกภาคภูมิใจมากนะครับที่ได้รับรางวัล มหาวิทยาลัยมหิดลสาขาความเป็นครูในครั้งนี้นะครับ ก็ตัวเองตั้งแต่เริ่มมาเป็นครูแพทย์เนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะครับเพียงแต่ว่า ก็รู้สึกว่าอยากจะสอน สอนนักศึกษาให้นักศึกษาเนี่ยมีความสุขนะครับได้ทั้งความรู้ได้ทั้ง คุณธรรมนะครับก็ ส่วนตัวก็ทำแบบนั้นมาตลอดนะครับแล้วก็คิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักศึกษาแล้วก็ประเทศในอนาคตเพื่อเวลาเรามีได้นักศึกษาที่จบไปนะครับ ก็อีกอันนึงที่รู้สึกภาคภูมิใจมากเพราะว่าดูจากรายชื่อของ ท่านอาจารย์ที่เคยได้รับรางวัลของมหาวิทยาลัยมหิดลก่อนหน้านี้ทุกท่านเนี่ยก็เป็นเหมือนเป็นปูชนียาจารย์ที่ผมก็เคารพรักมากนะครับก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาถึงจุดนี้เหมือนกันนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ จิติมา ธิตวัฒน์ค่ะ อยู่ภาควิชาอายุรศาสตร์เขตร้อน คณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ คือต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยนะคะ ที่มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ให้ รู้สึกมีความภาคภูมิใจ แล้วก็คิดว่าจะเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปค่ะ ผลงานที่ได้รับก็คือเรื่องของการออกแบบและผลิตสื่อออนไลน์นะคะ โดยใช้วิดีโอ ซึ่งการผลิตสื่อออนไลน์แบบนี้เนี่ย มันทำให้นักศึกษาได้สามารถเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา เรียนรู้ซ้ำๆซ้ำได้อีก เปิดเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ก็ทำให้การศึกษาเปิดกว้างสำหรับทุกคนค่ะ ก็ Open for all ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ผมชื่อนาวินหอทองคำนะครับ เป็นอาจารย์อยู่ภาควิชาจุลชีวะคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ภาคภูมิใจอย่างมากนะครับสำหรับมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับที่ได้เล็งเห็นนะครับถึงความสำคัญของงานบริการทางการแพทย์นะครับแล้วรวมถึงการบริการทางวิชาการด้วย ส่วนผลงานที่ผมได้รับเนี่ยจะเป็นทางด้านงานบริการวิชาการ แล้วก็ทางงานบริการทางการแพทย์นะครับ โดยส่วนใหญ่อย่างที่บอกว่างานบริการทางการแพทย์นะมันจะเป็นเกี่ยวกับห้องกับห้องปฏิบัติการ ส่วนใหญ่จะอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะครับ ตอนที่เราอยู่เบื้องหลังหรือเราเราต้องการที่จำแนกเชื้อเนี่ยตอนนั้นเราไม่ได้ต้องการที่ว่าเอ้ยเราต้องการคนที่มีชื่อเสียงได้มีชื่อเสียงหรือรับรางวัลอะไรเลยนะฮะเรามีความสุขตรงที่ว่าเราสามารถจำแนกเชื้อได้ แล้วก็ช่วยคนไข้ได้นั้นถือว่าเรามีความสุขที่สุดนะครับแล้วประการอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเราสามารถถ่ายทอดความรู้ของเราเนี่ยให้กับพวกตามบุคลากรทางการแพทย์ต่างๆนะครับเพื่ออันนั้นก็เป็นงานบริการทางวิชาการที่รู้สึกว่าได้ผลที่คุ้มค่ามากครับขอบคุณครับ
รบกวนสลับสลับ
เชิญเจอเข้ามาเฉย
ครับสวัสดีครับผมดรณพลอนุตรังกูลนะครับหัวหน้าศูนย์วิจัยและบริการวิชาการโครงการจัดตั้งวิทยาเขตนครสวรรค์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับตำแหน่งผมเป็นตำแหน่งสายสนับสนุนครับนักวิชาการสิ่งแวดล้อมครับก็รู้สึกภูมิใจและดีใจมากๆนะครับที่ได้รับรางวัลนี้นะครับแล้วก็ปลาบปลื้มมากๆที่เป็นส่วนหนึ่งในการรับใช้ชุมชนและสังคมและเห็น เห็นพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่วันนี้จากที่เขาอยู่ในสถานะผู้บุกรุกวันนี้เขาได้ใบเช่ามีสิทธิทำกินถูกต้องตามกฎหมายนะครับและมีการแบ่งปันเรื่องของการการใช้ทรัพยากรในการใช้น้ำ ลดข้อขัดแย้งระหว่างอาชีพต่างๆที่อยู่ในพื้นที่บึงบรเพชรนะครับและรวมถึงการต่อยอดการพัฒนาที่ยั่งยืนที่จะเราจะมีเรามีการวาง master plan ในเรื่องของบึงบรเพชรแซนด์บ็อกซ์ไว้เรียบร้อยแล้วและเราจะขับเคลื่อนร่วมกันนะครับซึ่งในวันนี้นะครับทางพื้นที่บึงบรเพชรนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคประชาชนผู้บริหารระดับจังหวัดวันนี้เขาเลือก เลือกมหาลัยมหิดลและยอมรับมหาวิทยาลัยของเรานะครับในการที่จะให้ไปช่วยเหลือในการเป็นที่พึ่งในการขับเคลื่อนสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปครับขอบคุณครับ
สุดท้ายอยากให้อธิการบดีช่วยกล่าวปิดท้าย
ครับก็จะเห็นว่าผู้ที่รับรางวัลมหาลัยมหิดลทุกท่านเนี่ยมีผลงานซึ่งเป็นผลงานเชิงประจักษ์แล้วก็ทำให้เกิด เอ่อ impact ต่อสุขภาวะของประชาชน คนไทยทำให้มีการพัฒนาสุขภาวะในด้านต่างๆ รวมทั้งสนับสนุนในการผลิตบุคลากรที่สำคัญออกไปเป็นกำลังของประเทศในการช่วยเหลือประชาชนในทุกๆด้าน ก็มหาวิทยาลัยมหิดลก็มีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับ การมอบรางวัลมหาลัยมหิดลในครั้งนี้ แล้วก็ผู้ที่รับรางวัลทั้งหมดเนี่ยจะได้รับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ใน มหาในมหิดลสิทธาคารนะครับในวันที่ แปด ตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ